สวัสดีค่ะ ก็พบกับช่อง Bossy Official แล้วนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะก็จะเป็นรายการตุ๊ดรีวิว EP4 นะคะ ที่แบบไม่ได้รีวิวนานมากนะคะ แล้ววันนี้นะคะบอสก็จะมารีวิวเก้าอี้นะคะ ซึ่งก็เป็นแบบในรูปเลยนะคะ ด้านนี้ เป็นแบบนี้นะคะ ก็ราคา 274 บาทนะคะ รวมส่งเนี่ย 329 บาทนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้ดูกันเลยว่าแบบ คือความสูงความแข็งแรงอะไรมันทนทานหรือเปล่านะคะ ในราคา 200 กว่าบาทนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะอันนี้หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะขึ้นไว้ข้างบนนะคะ ก็คือจะเป็นแบบเก้าอี้เลย เก้าอี้แพ็คมาแบบนี้พัสดุมาส่งแบบนี้เลยนะคะ เป็นหน้าตาแบบนี้ แล้วก็จะมีกล่องเหมือนเป็นกล่องข้างในนะคะ แล้วก็เป็นแพ็ค แบบนี้เลย ก็เดี๋ยวมาแกะดูกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไง นี่นะคะ แล้วก็จะแกะออกมาเลย สีขาวนะคะ ที่บอสสั่งมาคือแบบ สวยอยู่นะ ยังไม่รู้เลยว่าของเป็นยังไงแต่ว่าชมไว้ก่อน อันนี้ก็จะเป็นอันนี้คือแกะออกมานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่ โดยรวมก็คือคิดว่าห่อมาแน่นหนาเลยทีเดียว อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะประกอบให้ดูเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกล่องที่มันมากับตัวเก้าอี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะแกะกันเลยก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมาแกะพร้อมกันเลยนะ ตอนนี้เราแกะออกมานะคะ ด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมี ตัวนี้ กากบาทหรืออะไร4อันนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาวาง แล้วก็เป็น ไม้แบบนี้นะคะ นี่4อัน ก็นี้นะคะ จะเป็นถุงแบบ จะได้ไหมเนี่ย จะรอดไหม เสียงดังมากเลยอะเนี่ย นะคะโอเคเขามีคู่มือมานะคะ เป็นแบบนี้ นี่ ตึบเลยตึบเลย แก จะทำได้ไหมอะเครียดอะเขาบอกว่า ให้เอาอันนี้ สองด้านเนี้ยลงใช่ปะ ลงแบบนี้แล้วก็เป็นแบบ ตอนนี้นะคะก็ประกอบเสร็จแล้วนะคะ คือทุกคนคือแบบบอสหายไปประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ เสียเวลากับการประกอบเก้าอี้ตัวนี้คือแบบวุ่นวายมาก คือไม่รู้จะพูดยังไงคือแบบฉันอะงงกับการประกอบมากกับคู่มือที่ให้มา ก็นั่งเป็นชั่วโมงกับการประกอบซึ่งงงมากๆ สุดท้ายก็เพิ่งจะฉลาดก็คือคนดูใน YouTube นะคะ ก็คือแบบวิธีการประกอบเก้าอี้ตัวนี้ ซึ่งไปเจอคลิปแรกอ่ะเขาประกอบใช่ปะเราก็ทำตามเขาแต่เกือบจะดีแล้วพอไปอ่านคอมเมนต์คลิปนี้ประกอบผิดโอ้โหคือโชคดีมากคือคนในคอมเมนต์ก็แบบบอกว่า ทำไมประกอบผิดอะไรอย่างนี้เราก็คือโชคดีมากที่ว่าแบบบอสอ่ะคือเพิ่งแบบว่าเพิ่งทำไปได้แค่ครึ่งขั้นตอนเรามาอ่านคอมเมนต์ก่อนถึงรู้ว่าแบบเขามาประกอบผิดขั้นตอนแล้วคือคนเนี่ยที่ประกอบเก้าอี้แบบบอสเนี่ยก็คือแบบ ประกอบผิดไปเยอะเลยอ่ะเข้าใจป่ะแล้วมันเสียเวลาก็เลยไปดูอีกคลิปนึงแต่อีกคลิปนึงก็คือประกอบค่อนข้างโอเคในขั้นตอนแรกแต่ก็ยังงงๆอยู่คือเหมือนแบบยังไม่ได้ละเอียดมากจนไปเจอคลิปสุดท้ายนะคะที่ดูก็คือเป็นคลิปที่บอส ดูแล้วเข้าใจมากที่สุดนะคะคือพี่เขาทำโอเคมากเลยก็เดี๋ยวบอสจะทิ้งลิงก์ประกอบด้านล่างไว้ใต้คลิปบอสเลยนะคะก็คือถ้าแบบคนสงสัยอะไรยังไงว่าประกอบยังไงก็ไปดูได้ในคลิปนั้นเลยนะคะเพราะว่าถ้าบอสประกอบเองเนี่ยน่าจะงงมากๆนะคะส่วนตัวเนี่ยบอสคิดว่าโต๊ะอันเนี้ยคือ เก้าอี้ <laughs> เนี่ยก็คือโอเคเลยนะคะก็คือแบบแข็งแรงเลยนะคะแต่ว่ามันจะมีรอยออกกลมๆอ่ะสี่ด้านก็คือเป็นรอยระหว่างตอนเนี้ยเวลาเรานั่งอ่ะมันจะแบบเป็นรอยขึ้นมาซึ่งก็เป็นกันเกือบทุกคนเลยแต่ว่าก็ไม่น่าจะมีปัญหาในการใช้งานนะคะก็คือแค่เป็นอันนี้แล้วก็ต้องระวังในเรื่องของการเปื้อนการอะไรอย่างนี้นะคะซึ่ง การเปื้อนเนี่ยบอสคิดว่าถ้าเราซื้อที่รองนั่งมาเดี๋ยวบอสจะซื้อมาก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะแล้วก็โดยรวมก็คือโอเคนะสำหรับราคา300 200 กว่าบาทรวมค่าส่งเป็น300เนาะก็คือโอเคเลยนะคะอ๋อแต่ว่าด้านหลังอ่ะมันแอบบอบบางนิดนึงนะคะก็คือแบบถ้าไม่ได้ฟีกว่าแบบต้องแน่นหนาอะไรอย่างนี้นะคะคือ200 กว่าบาทอะเนาะถ้าไม่ฟีกว่าแบบมันต้องแน่นหนามันต้องแข็งแรงก็คือแบบ ไม่ต้องแบบอะไรมากกับราคาเท่านี้นะคะแต่ว่าบอสก็คือสำหรับบอสก็คือโอเคเลยนะแต่แบบอาจจะงงๆกับการประกอบหน่อยแต่คือถ้าเราอะรู้ขั้นตอนมันก็คือโอเคเลยบอสก็จะไปลองนั่งให้ดูกันเลยนะคะซึ่งบอสเนี่ย เป็นคนที่สูง177นะคะก็คือสูงเลยสูงแหละนะก็คือแบบเวลานั่งไปอ่ะมันก็อาจจะดูเตี้ยแต่สำหรับบอสอ่ะคือถ้าแบบคนสูงร้อยแบบ168 150อะไรเงี้ยก็คือโอเคเลยนะก็คือเอาง่ายๆอ่ะคือมันใช้นั่งเขียนหนังสือได้ก็คือไม่ได้เตี้ยเบอร์นั้นแต่ก็คือพอดีเลยนะคะก็คือโอเคแต่ว่าแบบบอสอะสูงคือแค่จะบอกง่ายๆว่าบอสอะสูง178จบ พูดอะไรให้งงงายอ่ะก็เดี๋ยวไปดูเลยนะคะว่า บอสเนี่ยนั่งกับเก้าอี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะคะก็ไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะงั้นวันนี้นะคะบอสก็ขอจบการรีวิวเก้าอี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ รายการตุ๊ดรีวิวก็จะมาเจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะ ถ้าแบบบอสมีของอะไรมารีวิวก็จะมาลงให้ดูนะคะ ซึ่งแกเอาง่ายๆเลยก็คือประทับใจเก้าอี้ตัวนี้มากนะคะ ก็โอเคค่ะงั้นวันนี้นะคะบอสก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะงั้นบอสก็ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย วันนี้อาจจะพูดงงนิดนึงเพราะว่าตื่นเต้นไปละบ๊ายบาย